มันสูงอาหารที่มีกรดเยอะๆนะคะตรงนี้แล้วก็อาจจะวางแผนว่ารับประทานก่อนเหมือนกับว่าเริ่มรับประทานไปก่อนแล้วทิ้งช่วงระยะไว้สักพักหนึ่งแล้วค่อยไปนอน
ค่ะ
มันก็จะช่วยลดอาการกรดไหลย้อนได้ค่ะหมอแอร์ค่ะ
อืมค่ะ ก็คือรับประทานก่อนนอนอย่างน้อยสัก2 ชั่วโมงใช่ไหมคะอย่าทานปุ๊บลงไปนอนปั๊บก็เดี๋ยวจะจุกแน่นหน้าอกได้
ค่ะใช่ ใช่ ค่ะ
แล้วอย่างน้ำอัดลมนี่ก็เป็นกรด
ใช
ใช่ไหมคะ
่ไม่
โอ้เพราะฉะนั้นก็ควรหลีกเลี่ยงไปเลยตอนกลางคืนนะคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อ๋อแล้วถ้างั้นเราจะมีวิธีการวางแผนการรับประทานอาหารยังไงดีนะคะในช่วงเทศกาลแบบนี้นะคะ
อืมค่ะอันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องเหมือนมีมื้อดึกตอนดึกๆฉะนั้นเนี่ยในมื้ออื่นๆของวันเนี่ยอาจจะต้องพยายามหลีกเลี่ยงอาหารที่ให้พลังงานสูงไขมันสูงนะคะเพื่อที่เราจะมาทดแทนในมื้อดึกแทนแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยก็อยากจะขอแค่ว่าทำในช่วงที่มีฟุตบอลหรือว่าช่วงที่ต้องนอนดึกเท่านั้นที่จะทำแบบนี้คือถ้าในชีวิตประจำวันถ้าไม่ได้จะนอนดึกอะไรก็ขอให้กินอาหารตามปกติไม่ควรมีมื้อดึกแล้วอันนี้จะดีที่สุด
ค่ะ อืม ก็คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยไม่ต้องทานมื้อดึกดีที่สุดแต่ในก่รณีที่แบบไม่ไหวโอ้โหเชียร์กันหลายชั่วโมงเหมือนกันนะคะรวมแล้วก็4-5
ใช ค่ะ
ชั่วโมงถ้าไม่ไหว่ก็คือให้วางแผนล่วงหน้าใช่ไหมคะ
ใช ใช่แล้ว
ก็คือตอนกลางวันทานให้น้อยลงหน่อยเพราะเผื่อเหมือนกักเอาไว้ตอนกลางคืนเราได้มารับประทานใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่แล้ว
อ๋อ แล้วอย่างตู้เย็นอย่างเงี้ยล่ะคะเราควรจะแบบเก็บตุนเสบียงยังไงดีคะเพราะช่วงนี้หลายๆคนนะโอ้ยขอตุนไว้จัดเต็ม
อืม ใช่เพราะว่าพอตอนดึกแล้วก็ไม่อยากจะออกไปซื้อที่ไหนแล้วก็พึ่งตู้เย็นตู้กับข้าวเนี่ยแหละนะคะก็คือง่ายๆเลยพยายามหาของที่มันพลังงานน้อยๆอย่างเช่นผักผลไม้ต่างๆเนี่ยเราเตรียมไว้ในตู้เย็นเป็นหลักนะคะส่วนน้ำอัดลมหรือพวกของขบเคี้ยวอื่นๆเนี่ยเราก็พยายามอย่าเอาหามาใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะแล้วก็มีเทคนิคว่าผักผลไม้เนี่ยให้ปอกไว้ให้เรียบร้อยเป็นชิ้นเล็กๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
วางไว้เพราะว่าหลายบ้านเลยมีผักผลไม้อยู่ในตู้เย็นก็จริงแต่ยังไม่พร้อมรับประทานก็จะผัดไปเรื่อยๆยังไม่ได้รับประทานก็คือเตรียมการไว้ก่อนแล้วก็พยายามเลือกของที่พลังงานต่ำๆไว้ในตู้เย็น
อืม ค่ะ ค่ะแล้วผลไม้ที่แนะนำนี่มีอะไรบ้างคะทุเรียนลิ้นจี่อะไรอย่างนี้ <laughs> ควรหลีกเลี่ยงใช่ไหมคะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเราผลไม้เยอะเนาะแล้วก็เป็นผลไม้รสหวานๆทั้งนั้นเลยอาจจะถ้าเราต้องการควบคุมน้ำหนักอาจจะเลือกนิดนึงว่าผลไม้ไม่หวานจัดนะคะแล้วก็ปริมาณเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญถึงแม้ว่าเราเลือกรับประทานฝรั่งก็จริงฝรั่งไม่หวานจัดเนาะแต่ถ้ารับประทานทีนึงทีละหลายๆลูกพลังงานก็เกินได้ก็คือปริมาณแล้วก็เลือกชนิดที่ไม่หวานจัดก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะโอ้โหจริงๆถ้าหากว่าเรามีการวางแผนเตรียมตัวล่วงหน้าก็สามารถลดพวกโรคอ้วนแล้วก็โรคต่างๆที่ตามมาได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วถ้าอย่างนั้นแบบอย่างสมมุติว่าของขบเคี้ยวเนี่ยก็อยากรับประทานนะคะมีเทคนิคยังไงไหมคะว่าเออนะรับประทานยังไงดี
อืม อ๋ออันนี้ดีมากเลยเพราะว่า เป็นสิ่งที่ควรจะต้องกินมากตอนดูฟุตบอลหรือว่าดูหนังอะไรอย่างเงี้ยนะคะเทคนิคที่อ้ำเคยใช้แล้วได้ผลกับผู้ที่ชอบทานเนี่ยก็คือเราอย่าซื้อไซส์ของอาหารว่างพวกเนี้ยถุงห่อให้มันใหญ่เกินไปพยายามเลือกแพ็คที่เล็กๆหรือว่าถ้ากลัวไม่คุ้มเนี่ยนะคะก็ซื้อแพ็คใหญ่แล้วมาแบ่งเป็นปริมาณเล็กๆคือเวลาที่เราจะรับประทานเนี่ยหยิบมาทีละหนึ่งซองแล้วก็รับประทานช้าๆ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
การรับประทานช้าๆเนี่ยมันจะเป็นการส่ง
ค่ะ
ถึงสมองให้เราอิ่มได้เร็วขึ้น
อ๋อนะคะก็คือแบบให้ละเลียดรับประทานเหมือ่นผู้ดีนิดนึงใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช ใช่อย่าทานเร็วเกินไป
ค่อยๆทานไปอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็ช่วยบรรเทาช่วยลดได้
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วในกรณีที่อย่างแอลกอฮอล์ล่ะคะ
อื
หลายๆคนแบบโอ้อยากเชียร์ไปด้วยเพิ่มแอลกอฮอล์ในเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันส่งผลยังไงไหมคะ
ม ค่ะ โอ้ส่งผลหลายอย่างเลยค่ะ นอกจากจะเอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยอาจจะทำให้เกิดการมึนเมาได้ตื่นมาตอนเช้าจะเวียนหัวได้ ในเรื่องแง่ของพลังงานของอาหารเนี่ยนะคะแอลกอฮอล์เนี่ยน้องๆของพลังงานของไขมันเลยทีเดียวนั้นเราอย่างเห็นว่าเบียร์เนี่ยค่ะหนึ่งแก้วเนี่ยอาจจะให้พลังงานถึง200กว่าถึงเกือบเกือบ200ได้เลย
ค่ะ ค่ะ โอ้แก้วหนึ่งอย่างนี้เหรอคะเทียบเท่ากับอาหาร
ใช่ ค่ะ ถ้าเทียบกับก๋วยเตี๋ยวก็อาจจะได้ก๋วยเตี๋ยวน้ำสักชามหนึ่งเลยอะค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะ
แบบนี้ถ้าทานเบียร์เยอะๆก็อ้วนได้
ใช่ค่ะ
เห็นเขาสังเกตว่าถ้าทานเบียร์จะอ้วนแบบฉุๆบวมๆเหรอคะ
ใช่ เนี่ยแหละค่ะเพราะว่าในเบียร์เนี่ยมีแอลกอฮอล์ซึ่งให้พลังงาน
อ๋อ ค่ะ
นะคะตรงนี้
แล้วถ้าเปลี่ยนเป็นเบียร์เป็นไวน์อะไรอย่างนี้มันื
อ ม
ถ้า
ก็
ยังไงคะ
จะใกล้เคียงกันคือเปอร์เซ็นต์ของแอลกอฮอล์เนี่ยใกล้เคียงกันฉะนั้นปริมาณเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะอืมค่ะ
อ๋อค่ะเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงไปเลยดีกว่านะคะเพราะเดี๋ยวเช้ามาก็อารมณ์อดนอนแล้วยังเจอฤทธิ์แอลกอฮอล์อีกก็อาจจะแฮงก์กันไปได้เลยนะคะ
ใช่ ถูก ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้แล้วตอนนี้ค่ะเราก็มีคำถามนะคะจากคุณผู้ชมทางบ้านค่ะคำถามแรกจากคุณสุชาดาปทุมธานีนะคะถามว่าถ้ากินน้ำหรือโยเกิร์ตแทนในตอนกลางคืนที่ดูบอลมันจะทำให้อ้วนหรือเปล่าคะ
อืมค่ะ ก็คือถ้าสมมติว่าทานน้ำเปล่าหรือว่าน้ำอัดลมในสูตรที่เป็นน้ำตาลเทียมที่ไม่ให้พลังงานเนี่ยนะคะก็จะไม่มีผลกระทบต่อพลังงานที่เพิ่มขึ้นแล้วถ้าเป็นโยเกิร์ตเนี่ยอยากจะแนะนำว่าถ้าเราอ่านที่ฉลากโภชนาการนะคะเลือกเป็นแบบว่าโยเกิร์ตที่เป็นไขมันต่ำน้ำตาลน้อยเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
มันก็จะช่วยลดพลังงานได้ค่ะ
อืมนะคะแต่ว่ารับประทานน้ำอัดลมดึกๆดื่นๆจะกัดกระเพาะหรือเปล่านะคะ
ก็เป็นไปได้ก็คือว่าถ้าไม่จำเป็นเนี่ยเราเลี่ยงเป็นน้ำเปล่าก็จะดีนะคะ
อ๋อค่ะเพราะยิ่งท้องว่างตอนดึกๆไม่ได้ทานอะไรแล้วทานน้ำอัด่ลมก็อาจจะกัดกระเพาะได้นะคะ
ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
ก็ยังมีคำถามนะคะจากคุณมนขอนแก่นเลยค่ะถามว่าอยากให้แนะนำอาหารที่จะลดความอ้วนได้ค่ะ
อืม อืม ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยการลดความอ้วนเนี่ยอาจจะต้องดูควบคู่ทั้งอาหารและก็การออกกำลังกายร่วมกันนะคะหมอแอร์ทีนี้แต่ถ้าในส่วนเรื่องของอาหารเนี่ยอาจจะบอกได้ว่าอาหารที่ลดน้ำหนักได้ดีคืออาหารที่มีไขมันน้อยน้ำตาลน้อยแล้วก็มีใยอาหารเยอะๆ
ค่ะ ค่ะ อืม
ฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้ยกตัวอย่างก็อาจจะที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยแหละค่ะก็คือมีผักมีผลไม้เป็นองค์ประกอบหลักนะคะแล้วก็วิธีในการปรุงประกอบอาหารเนี่ยให้หลีกเลี่ยงการทอดโดยเฉพาะการทอดในน้ำมันเยอะๆนะคะเพราะว่ามันจะทำให้ดูดน้ำมันอมน้ำมันได้มากนะคะตรงนี้ใช้เป็นวิธีการนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
การต้มอะไรอย่างเงี้ยได้
อ๋อค่ะก็จะช่วยได้นะคะ
ค่ะ ใช่
แล้วอย่างอันนี้ก็มีอีกคำถามหนึ่งนะคะคุณกวินกรุงเทพค่ะถามว่าถ้าเกิดว่ากินเสร็จแล้วเนี่ยบอลจบพอดีแล้วก็นอนเลยการกินแบบนี้
ค่ะ
มันทำให้ร่างกายอ่อนเพลียได้หรือเปล่าคะ
โอ้โหอันนี้ก็จริงๆแล้วมันก็พอบอลจบก็ถึงใกล้เวลานอนพอดีอะเนาะถ้าเกิดว่าเราจะให้พักรอไปอีกสักครึ่งชั่วโมงก็คงจะไม่ไหวก็คืออาจจะอย่างที่เราคุยในตอนต้นก็คืออาจจะทานให้เร็วขึ้นมาหน่อยนึงแล้วก็เว้นช่วงระหว่างที่หลังจากทานเสร็จแล้วแล้วก็ได้มีช่วงที่พักว่างท้องว่างหน่อยก่อนนอน
ค่ะ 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 เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะก็คือถ้าคุณจะทานเนี่ยให้ทานตั้งแต่คู่แรกเลยใช่ไหมคะคู่5
ค่ะ ใช่
ทุ่มเลย
<laughs> ค่ะ
คู่สองนี่ไม่ควรทานอะไรแล้วเพราะว่าเตรียมตัวนอนได้แล้วนะคะ
ถูก ค่ะ
แล้วนอกจากเรื่องการควบคุมอาหารการวางแผนการกินตั้งแต่กลางวันกินให้น้อยหน่อย
ค่ะ
กลางคืนก็จะได้กินได้อีกนิดนึงแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
มีวิธีปฏิบัติอย่างอื่นไหมคะออกกำลังกาย
ใช่ การออกกำลังกายก็เป็นการช่วยเผาผลาญพลังงานที่ในส่วนเกินได้นะคะ แล้วก็บางอย่างเนี่ยถ้าเรา ต้องการที่จะไม่ให้น้ำหนักเกินเนี่ยเราต้องพยายามวางแผนการออกกำลังกายควบคู่กับการกินด้วยค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณคุณแอมมากเลยค่ะขอบคุณค่ะและคุณผู้ชมนะคะวันนี้เราก็ได้ข้อคิดดีๆค่ะกินอย่างไรไม่ให้อ้วนนะคะเชียร์บอลยูโรปี
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
2012 อย่างสนุกสนานไม่เครียดแล้วก็วางแผนเรื่องการกินดีๆค่ะก็ป้องกันโรคอ้วนได้ค่ะสำหรับวันนี้หมอแอร์และคุณแอมก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะราตรีสวัสดิ์ค่ะ